คุณพยาบาลฉีดยาผิดจนคนไข้ชักเข้า ICU มีเคสจริงเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ คือคุณพยาบาลเอายาชาหน้าตาขวดแบบนี้นะคะ ไปฉีดแทนน้ำตาลกลูโคสนี่นะคะ ขวดกลูโคส คือคนไข้ท่านนี้เขาน้ำตาลตก คุณหมอเลยให้เอากลูโคสมาฉีดนะคะ ปรากฏว่าคุณพยาบาลไปเอายาชามาฉีดแทน คนไข้ชักคาเข็ม คือยาชานะคะ เป็นอะไรที่ดูเหมือนจะใช้กันแพร่หลายนะ ดูไม่น่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วถ้าใช้ผิดอันตรายมากค่ะ การฉีดยาชานะคะ จะมีอันตรายหลักๆ อยู่ 2 แบบเลย 1 คือโดสที่เราใส่อะมันเยอะเกินไป เช่น ถ้าเราฉีดเกิน 25 ซีซีนะ อันนี้ต้องพึงระวังแล้วว่าคนไข้ชักได้นะคะ หรือแบบที่ 2 คือฉีดน้อยอาจจะแค่ 2-3 ซีซีแต่มันเข้าเส้นเลือด ฉีดเข้าเส้นเลือดในที่นี้นะ ไม่ใช่เหมือนกับว่าเราไป drip น้ำเกลือแค่นั้นนะ บางครั้งเนี่ยฉีดบริเวณหน้าหรือคอนะอ่ะอย่างเช่น เราไปบล็อกยาชาเตรียมฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ย ถ้าฉีดไม่ดีนะคะ มันเข้าเส้นเลือดเนี่ยก็ทำให้เราน็อกสลบชักได้เหมือนกัน คราวนี้พอเป็นเคสนี้นะคะ มันทั้งเข้าเส้นเลือดและปริมาณเยอะนะ ไม่แปลกเลยที่คนไข้จะชักคาเข็ม อย่าไปเห็นว่ามันเป็นยาที่ใช้ง่ายแล้วใครจะใช้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องอยู่ใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะ ในกรณีเคสนี้นะคะ ทางญาติก็กังวลว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรระยะยาวกับตัวคนไข้หรือเปล่านะ กรณียาชาเป็นพิษเนี่ย ถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลแล้วช่วยได้ทันทีนะ คนไข้ไม่ขาดอากาศหายใจ หัวใจไม่หยุดเต้น อันเนี้ยส่วนใหญ่ดีไม่มีอะไร เพราะว่ายาชามันมีผลแค่แป๊บเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่นอกโรงพยาบาล ปั๊มหัวใจไม่ทันนะคะ ใส่ท่อช่วยหายใจไม่ทัน อันเนี้ยจะเกิดผลรุนแรงได้ เป็นกำลังใจให้คนไข้หายไวๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ